สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแฟนผีทุกท่านครับ กับผมครับเนสหลังโกครับ มาฟังบทวิเคราะห์ ทัศนคติและข่าวก่อนและหลังเกมครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังติดใจนักเตะจากลาลิก้าโปรตุกีส แบบต่อเนื่องเพราะแต่ละคนที่คว้ามาล้วนเปี่ยมคุณภาพ อย่างล่าสุดให้แมวมองยกโขยงไปติดตามผลงานนักเตะของ เอฟ ซี ปอร์โตหลายราย การเปิดเผยจากโอโซโกสื่อท้องถิ่นว่าเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ลูกทีมของแชโจคอนไซเซาเอาชนะปาซอนเฟเรล่า สองหนึ่ง นั้นสเกาหลายค่ายครับมากมายเข้ามาชมเกมเอสตาดิโอดูกราเกา เด่นสุดคือยูไนเต็ดครับสนใจพิเศษคือแบ็กซ้ายเวนเดล กับตัวรุกริมเส้นของหลุยส์ดิอาซดีกรีรองเท้าทองคำโคปาอเมริกาเมื่อช่วงซัมเมอร์นามทีมชาติโคลอมเบีย ส่วนคนอื่นที่เล่นโดดเด่นในเกมเดียวกันนั้นได้แก่กองกลางมาเทอุส อูเรบีกับวินเตนยาทั้งมีกองหน้าเมดี้ตาเรเม่ในข่ายที่สโมสรอื่นพร้อมดึงร่วมงานด้วยเพราะแมวมองของอินเตอร์มิลานโอลิมปิกลียงและเรอัลเบติสก็ล้วนโผล่ยังโปรตุเกสเพื่อชมเกมดังกล่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงเตะปิดสนามอุ่นเครื่องแบบลับๆในวันพุธนี้ เพื่อเป็นการเรียกความฟิตให้กับมาคัส แรชฟอร์ด ฟิลโจนส์และคนอื่นๆด้วยครับ แรชฟอร์ดเข้ารับผ่าตัดหัวไหล่เมื่อต้นเดือนสิงหาคมทำให้ยังไม่ได้ลงช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยในฤดูกาลนี้ โดยเพิ่งกลับมาซ้อมแบบเข้าปะทะร่างกายได้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไซมอนสโตนนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจัดเกมอุ่นเครื่องแบบปิดสนามในวันพุธนี้เพื่อให้แรชฟอร์ดได้ลงเกมปะทะร่างกายเช่นเดียวกับฟิลโจนส์ที่กลับมาซ้อมหลังจากบาดเจ็บพักไปนานก่อนหน้านี้โอเลกุนนาร์โซลชาให้สัมภาษณ์ถึงแรชฟอร์ด หลังการกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบว่ามีการปะทะใส่เขาบ้าง สองสาม ครั้งแต่เขาดูโอเคซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่เห็นแบบนั้นมาคัสฟิตแล้ว เขาทำงานอย่างหนักแต่เขาไม่ได้มีการปะทะร่างกายเลยก่อนวันศุกร์ถ้าหัวไหล่ของเขาสามารถปะทะได้แล้วตอนนี้เขาก็น่าจะพร้อมหลังเกมทีมชาติ เป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือต้องการให้แรชฟอร์ด ฟื้นฟูร่างกายให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมถัดไป ที่มีคิวบุกเยือนเลสเตอร์ซิตี้ที่สนาม King Power Stadium วันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคมหรือเกมแรกหลังจบโปรแกรมทีมชาติ ทั้งนี้ บี บี ซี ก็ไม่ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงอุ่นเครื่องกับทีมใด เหมือนตอนต้นซีซั่นที่เคยนัดเตะแบบเงียบๆกับเบิร์นลีย์นอกรอบแบบปิดสนามที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทำมาแล้ว โดยสื่อรายงานมาว่ามาคัส แรชฟอร์ดยิงไปสองประตู ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สามศูนย์ นะครับ และอีกประตูหนึ่งเป็นของเมสันกรีนวูดครับ
สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ